ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะ เมื่อนี้ค่ะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะกับพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ เรามาวันนี้นะคะเพื่อมาทำการตกแต่งค่ะศาลให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ ด้วยการตกแต่งผ้าม่านนะคะ สีฟ้าอันสวยสดงดงามนะคะ ให้กับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานของเรานะคะ ทุกคนค่ะ จากเจ้าภาพใหญ่ใจดีใจสปอร์ตค่ะ จากประเทศนอกนะคะเพิ่นมีโชคนะคะ เพิ่นก็เลยดำเนินงานมาทางหมอลำศิริพรนะคะว่าซอยนะคะ จัดสรรหาผ้าม่านให้แน่นะคะ พี่น้องคะมาตกแต่งศาลให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานเฮานะคะเนาะเนี่ยค่ะผ้าม่านสีฟ้าสีสดเลยนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ทุกคนถ้าด้านหน้าจะเงาสวยเลยนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ มาด้วยกันเลยนะคะกับร้านเจ๊ร้านฟ้าไทยนะคะ ทุกคนค่ะพานำทีมงานนะคะ มาตกแต่งผ้าม่านค่ะ ให้กับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานของเรานะคะ ซึ่งเป็นจุดประสงค์นะคะของเจ้าภาพใหญ่นะคะ จากประเทศนอกเนาะนะคะเพิ่นอยากได้ผ้าม่านนะคะ มาติดตั้งให้แม่นะคะ ซึ่งจะได้สวยสดงดงามนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง หลังจากตกแต่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ สวยไหมคะทุกคนอันนี้มืดหน่อยนะคะ ก็เลยเห็นสีไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้มีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะคะ ขอให้แม่ประทานพรให้ทุกๆท่าน อยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สาธุนะคะ